ผมรู้สึกว่าสองคนนี้ไปด้วยกันแน่ แล้วรู้สึกว่าถ้ามันออกมันก็ออกด้วยกันแน่ ซี ดี ซี ไปไหนดี มาร์คไปงั้นแหละ
ไปงั้นน่ะ แต่ไป
<laughs> ไปไปไปไม่ไปแล้วแต่พี่ แต่ผมมาร์คให้
ซี ดี ซี มากับกูเหรอ
จะเรียงสีกันทำไม
สวยดี
แล้วผมกลางร่มห้าร้อย
มันก็จะร้องอะ กรรมของกู กรรมของกู
ครั้งที่แล้วใครไม่รู้เออติดตามว่าผมตอนนั้นผมกลางร่มแปดร้อย <laughs> ผมผมกลางก็ผมหันไปหาหันไปดูเพื่อน เอ้า เพื่อนกลางอยู่ข้างๆผมเลย
ไม่มีรถ
มีคนเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับไปรถฮอก
ไม่มีรถ ฮะ
นี่นั่นน่ะรถ
ใครวะ ไหนอะ
โน่นน่ะอยู่ที่ ซี พี อ่ะไอไอดี ซี ดีซีอ่ะรถเนี่ยแล้วก็พี่จะร่อนมากับผมก็ได้ผมมีมอเตอร์ไซค์อยู่
อาๆ ๆ
เลี้ยวขวามา อ้าวพี่ลงเลยแล้วนี่ว่า
แต่กูลงพื้นแล้ว
ต้องไปรับพี่ไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
ผมไปฟาร์มแล้วนะ แล้วเราอยู่ในวงไง สบายเลย โอ้โห ผมไปห้าตึกหลังเลยแล้วกัน เลี้ยวผิดซอย เลี้ยวซอยนี้ อ้าว ไม่ใช่ผิดอีก เออ
กูก็ไปที่เดิมเหมือนกัน สามตึกมหาภัย
สามตึกเหมือนกัน กะว่าฟาร์มจะได้ขับ ขึ้นเขาเข้าวงได้เลยเนี่ย เขาข้างบนเนี่ย
ปืนตัวหนึ่งหายไป
อะไรเอ่ย
ดี พี
ที่พี่หนึ่งแปดอะนะ
เออ หายไปเลย
มันหายเหรอ หรือว่า ทะเลทรายเรา เจออยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ย จริงๆด่านนี้ก็มีไง
ในด่านนี้มี ก็รู้สึกว่าไม่เห็นแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดฟาร์มเจอเดี๋ยวบอก เจอแสดงว่ามันยังอยู่ แต่ skin มันยังอยู่นะ
ใช่ไง แต่ skin มันยังอยู่
เพราะผมมี skin อยู่ไอ้ปืนเนี้ย
จริงๆมึงก็แค่ทำให้มัน เปลี่ยนลูกไวขึ้นนิดนึง
ดีพีอะนะ
คนก็จะใช้กันแล้วนะ ใช่ ทำให้มันเป็นปืนแม็กตั้งอ่ะ ก็ได้ แม็กตั้งหรือแม็กข้างอ่ะ
อ่า
เออ
ในความคิดผมนะ ถ้า ดี พี อ่ะ เพิ่ม ความเร็วในการยิงอีกสักหน่อย ผมว่าคนจะเล่นเยอะกว่า เพราะถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนช้าแต่เปลี่ยนหนึ่งครั้งอะได้กระสุน สี่สิบเจ็ด นัดโดยที่ไม่ต้องใส่แม็กแต่งอะผมว่าก็โอเคนะ
Five minutes later.
ไปที่รถดีกว่า มายัง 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 มาได้แล้ว
ยัง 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 ยัง
อาหาอะไรโย
หาที่หลบวงแดงก่อน
ไม่ต้องลบ มีแต่พวกบาปหนาเท่านั้นแหละพี่ที่โดนวงแดง
มึงอะ มึงเนี่ยแหละ
โอ้ย พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มอไซค์เกี่ยว มอไซค์กระโดดแล้วหัวไปเกี่ยวกับบุญ ขับเลยไป เพื่อนไปเล่นไหนวะเพื่อนยังไม่เข้าจุดเลย ไปอยู่นี่ได้พี่มาร์คสองอะ เมืองมาร์คสองเมืองริมน้ำ ที่พ้นปั๊มน้ำมันไปนิดนึงอะ
โอ้ยยกหน้าไอ้สัส
พยายามอย่ายกพี่ ผมลองมาแล้ว ไม่รอด <laughs> ลองตอนไหนอะตอนที่พี่บอกไปเข้าห้องน้ำแป๊บอะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห ก็ยังไปต่อได้นะ พี่บอกเข้าห้องน้ำแป๊บผม <laughs> พาหงายท้องเลย อ่ะมามาร์คฟ้าเหรอ มาร์คฟ้าก็ได้จะเล่นมาร์คฟ้าก็ได้ ไปมาร์คฟ้าก็ได้ เอาเอาไง อ่ะมาคูณแปดไว้ให้
โอ้โหขยับไปโคตรจะไกลเลยไอ้สัส
ใช่วงขยับไปไกลมากสรุปเราก็ต้องไปปั๊มนั้นอยู่ดีแหละ ปั๊มมีคนปะนั่นอ่ะ ปั๊มโล่งนะอยากไปทิ่มปั๊มก่อนมากเลย คิดว่าไงไปก่อนดีไหม
ขอเช็คก่อน
แต่โล่งนะเมื่อกี้ดูส่องจากข้างบนน่ะโล่ง คูณแปดขายออกละ ขายเป็นคูณหกละ แปะซีโฟไล่ที่ อ๋อไม่มีคน ได้ได้โล่งโล่งเล่นได้เล่นได้ ยามีกระสุนเพียบ เครื่องขายน้ำอ่าได้แล้ว
ใช่
มันต้องรอรอให้ไฟติดแล้วมันกดได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
กูไม่รีบ
เพื่อนขึ้นไปเล่นบนเขาอ่ะ เพื่อนไปเล่นบ้านนะไปยิงบ้าน ไม่มีน้ำมันเลยในบ้าน มีเครื่องบินอยู่ข้างๆถ้ามีน้ำมันมันจะสกายรีพอร์ตเลย
เอารถดันมาเลย
<laughs> ดันมาเติมน้ำมันเหรอ ถ้าดันแล้วหงายท้องนี่จบเลยนะ วิ่งนะวิ่งนะไม่เอารถแล้วนะ ผมกดมาเยอะละ วิ่งไป ฉี่คนต้นไม้ข้างหน้า ที่จริงก็อยากไปช่วยฝั่งเพื่อนนะแต่ว่า ไม่ได้ ฝั่งเพื่อนมันอ่า เพื่อนมันมีรถสองมันไม่ใช่รถสี่ถ้าไปช่วยมันเราก็ไปกับมันไม่ได้มันก็จะทิ้งเราอยู่ดี
บ้านเล็กๆตรงนั้นเหรอ
ใช่แต่ผมจะเข้าบ้านเล็กตรงนี้ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแต่ฝั่งตรงข้ามมี
ใช่บ้านเล็กไม่มีนะไม่น่าจะมี
วิ่งยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่
ถ้ามีผมโดนไปแล้วเนี่ย เข้าระยะนี้แล้วเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มี เอ็ดมีนะ
เพื่อน เพื่อนมึงไม่ต้องมาหากูทุกรอบก็ได้นะ บางทีกูก็อยากอยู่เงียบ
ไม่เพื่อนกลัวเราเล่นอยู่แค่สองคนกลัวเราเหงา เพื่อนไม่อยากให้เราเหงา ไม่ใช่อะไรหรอกตามสถิติอ่ะพี่ ถ้าเราเข้ามาแล้วเราอยู่ได้แสดงว่าไม่มีใครไง แล้วมาร์คฟ้าถ้ามันไม่เคลียร์มันเข้าไม่ได้มาอยู่กับเราดีกว่า เอาแล้ว
มึงก็ยังเปิดแบบหาเรื่องให้กูนะ
ผมก็อุตส่าห์ชวนพี่บอกวิ่งนะวิ่งนะไม่เอารถนะ <laughs> เพื่อนจัดให้ ร้อย วิ่งนะ
ว่าไม่มีแมกกาซีนใช่ไหม เปลี่ยนเป็นคาก็ได้
อ้าว นึกว่าจะเอา เอส แอล อาร์ แล้วก็มาเอาแม็กดำ
ไม่เอายิงไม่โดน
เป่ารบกวนสัญญาณ
มายิงไม่โดน
อะไรยิงไม่โดนคาไอ้ไอ้ เอส แอล อาร์ เหรอ เอ้ยรถมาทิ่ม เอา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 เคาะนะเคาะนะ เอส แอล อาร์ เคาะนะ เป๋เลย <laughs> มาอย่างสวยเจอยิงดักเป๋เลย <laughs> แล้ววงอ้าววง วงแยก
วงแม่งต้องวิ่งกลับขึ้นไป
วงแย่กว่านี้มีอีกไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้โอ
ไปเลย
อืมนึกว่าจะขึ้นรถ เอาเอา
ไม่รู้ขึ้นไปก่อน เราค่อยหาทางลงมาเล่น
ผมจะไม่เข้าบ้านนั้นผมจะไปโซนต้นไม้ ทางหนึ่งแปดห้า
ไม่เข้าเข้าไปดูก่อน เข้าไปเวนก่อน
เข้าไปแปะ ซี โฟร์ แล้วออกได้ไหมล่ะ มันอยู่นอกวงนะแต่ว่า
ใช่ไงแปะไปก็เท่านั้นแหละ
ไม่เห็นใครนะจากมุมนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย ก็อุตส่าห์ผ่านมาให้ ให้ได้เห็นนะเนาะ ไม่มีมุมเล่นพี่ฝั่งนี้
ใช่
ไอ้เฮีย รถจะระเบิดแล้วควันขึ้นแล้ว ซ้ำรถเลยซ้ำรถเลยเอาให้ระเบิดไปเลย ยิงโดนนะไม่ใช่ไม่โดน รถมาแล้ว เออเออ นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวไอ้สัตว์
เหลือตัวเอ้ยวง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 แรงพี่วงแรง หมดหมดหมด
โอ้โห
ควันแล้วฮิวเลย
อุ้ยเหี้ย
ควันไม่ทัน โอ้โหไม่ทัน
เออ ไปนอน <laughs>
เดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย สองคนนี้ฝีมือเอาเรื่องอยู่พี่
ไม่มีที่เล่น <chuckles> มาทิมบ้านไกล
ไม่มีที่
มาทิมบ้านไกลไม่มีที่เล่น
ใช่ วงตอนแรกดูจะเข้าทางเราแล้วนะอยู่ๆวงหนีเอ้าจบที่สี่ โอเค